ดื่มน้ำครับน้ำธรรมดาเราดื่มได้ไหม
ดื่มไม่ได้ครับ
ต้องดื่มน้ำของ
Workpoint
Workpoint ขอบคุณ Workpoint ขอบคุณจุงข้าวเรคคอร์ดด้วยครับ นี่เนี่ยคนเราเนี่ยอยู่เป็นจะต้องงี้ในเวลาจะดื่มน้ำนี่เป็นไงกล้องต้องเห็นนะ ปรบมือสิครับปรบมือกันสิครับผม
ทำให้เรามีกินมีใช้
ใช่ คนเราอะถ้าเกิดเราไม่ลืม ถิ่นดินเดิมหรือว่าถิ่น ผู้ที่สร้างเรามาหรือว่าให้โอกาสเราเนี่ยยังไงก็เจริญครับ
ขอบคุณครับ
ครับเช่นเดียวกับน้องตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับก็มี ผู้ที่มีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้การอุปถัมภ์มากมายนะครับดูแลน้องรักใคร่เมตตาน้องมาโดยตลอดครับผม ต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพใหญ่ที่ใจดีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณทางด้านเจ้าภาพด้วยน่ารักมาก
นี่ครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพหน่อยครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยด้วยนะฮะอ่ะสนุกกันต่อเลยไหมจ๊ะ อ่ะนะมาขออยู่ด้วยคนครับ คนงามพี่ตาก็จองน้องเจ้า ดังเงาก็คอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจที่ดังจนมีกรีดเชือนอัตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตามันดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแพงน้องเทือนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเดาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เอาเวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน ที่จอดมันคนจรจะพลาดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
ชูมือสูงๆชูมือสูงๆจ้านะ
ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้อง เราได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า งานดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย